ต่อเป็นต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ คือตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน สองร้อย บาทนะคะ เราก็จะไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วกด Workflow ค่ะ แล้วเลือกลงรายวันนะคะ เลือก J จี เจ นะคะ เป็นสมุดรายวันทั่วไปกดโอเคเลยค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ รายละเอียดนะคะ เราก็จะพิมพ์ว่าตั้งค้างจ่ายประกันสังคม ที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานนะคะ ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ แล้วก็มาที่ช่องชื่อบัญชีนะคะ ก็เงินสมทบนะคะ พิมพ์คำว่าเงินสมทบ กด Enter ค่ะ เลือกสองเงินประกันสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ เดบิต หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยค่ะ ขออภัยค่ะ สองร้อยนะคะ ต่อไปก็พิมพ์คำว่าเงินสมทบ เงินสมทบนะคะ เงินสมทบ ขออภัยค่ะ ขอแก้ไขตรงนี้แป๊บนึงนะคะ ก็ลบตรงนี้ค่ะ ตรงรหัสก็จะเป็นรหัสสอง สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สามนะคะ ก็จะเป็นเงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายนะคะจำนวน สองร้อย บาท กด เอฟ สอง สมดุลค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยนะคะ เครื่องถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กด yes ค่ะ แล้วก็กด Escape เพื่อออกนะคะ ยกเลิกรายการนี้หรือไม่กด yes ค่ะ แล้วจากนั้นก็กด Escape เพื่อออกอีกรอบนึงนะคะ กด Cancel ค่ะ สำหรับรายการวันรายการที่สามก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ